ครับพี่น้อง อีพามาเบิ่งอาจารย์อาจารย์พาผมมาเฮ็ดหยังดูนี่ โอ้ อาจารย์เฮ็ดหยัง
กำลัง หาตะไคร้
<laughs> เอา
กำลังเอาตะไคร้
สิไปเฮ็ดหยัง
มื้อนี้พ่อกับแม่บอกว่าอยากกินอัน แกงกะทิ ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เพิ่นน่ะ
อาจารย์กะจิไป จัดการเฮ็ดแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้ส้มให้
แนวใดเนาะอาจารย์เฮ็ดกับข้าวเอ้าติดตามเบิ่งพี่น้อง
พ่อกับแม่กิน
นี่ครับบรรยากาศ รอบสำนัก
พี่ ผักอาจารย์กำลังงามเดี๋ยวไปแกง อันนี้ เก็บไผ่กะเพราก่อน ไปใส่ แกงใส่ตัวนี้ได้ครับอาจารย์ที่แกงกะทิ แบบ ไทยลาวผสมกันนี่ล่ะ ก็จิแซ่บอยู่จ้ะคิดว่า
แกง
ไอ้อันผมคิดรสหลายๆเอา
แกงกะทิ
เก็บผัก พอดีมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวให้พ่อกับแม่ครับ
สวนผักครับสวน
ก็จิใส่หอมจักหน่อย เฮาก็ดึงได้เลย หาเข้าบ่อึด บ่ต้องห่วง ปลูกไปงาม ได้แล้วไป เบิ่งกันเฮ็ดกับข้าวกันเลยพี่น้อง
ไปเนาะ ซ้ำเอา
อันนี้กำลัง
บอกส้มตำร้านเดียวบอกเลยส้มตำร้านเดียว
อันนี้ส้มตำร้านเดียวนะ ร้านส้มตำ อันนี้กำลังสับส้มตำอยู่พี่น้อง
ตำส้มตำแข่งกันครับพี่น้องเอ้ยจักสิแซ่บบ่แซ่บ
ส้มตำร้านเดียว
อันนี้กำลังเฮ็ดเครื่องแกงอยู่พี่น้อง ไปเอาตะไคร้มานี่ เฮ็ดเครื่องแกงอยู่
ซิมก่อน
ใส่แล้วใส่ตะไคร้
เฮ็ดเครื่องแกงใส่ตะไคร้หลายๆกันขิวกรุบขิวกุ้นไปเลย
ปุ่นนะส้มตำอ่ะ
ว้าแซ่บอีเดียพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินให้ในโคกคนละประเทศนี่
กินหอนให้โคก
สุดยอดเลย
เดี๋ยวรอตำเครื่องแกงก่อน
หาทุนมา
ข้าอยู่เสร็จแล้วอ่ะ
แซ่บเนาะแซ่บเนาะ
มันมีผักเลย
ตำมื้อนี้แซ่บมื้อนี้
อันนี้ใส่เครื่องแกงพี่น้อง อีกแซ่บอยู่ดอก มื้อนี้เมนูของเขาก็คือ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง
เป็นอย่างเดียวละจาน
มีคน
แซ่บอย่างเดียว
มีคนเขาไป
หลายอย่างอยู่
ล้านวิวแล้ว
แซ่บเบิด
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งร้านเดียวครับตำบักหุ่งร้านเดียวครับ แซ่บอีหลีกระดอกกันเนี่ย
คนเด็กเขาไปเบิ่งกันเพราะร้านเดียวเนี่ย
โอ้ยมันปลาแดง ไปเบิ่งเพชรบ่คือผมกินนะ เฮ้ยคือปลาปีคือเก่าวะตั้น คือปลาปีคือเก่าวะ
อันนี้ตำเครื่องแกงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วว่าเบื้องตอนขัว
ครับผม
นี่ครับเครื่องแกง เสร็จแล้วเบื้องเครื่องแกง ที่ ก็ไม่ได้ตำมากมายครับตำหยาบตอนนี้อาจารย์ก็ ตั้งเตาไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา พร้อมนะครับ แต่อาจารย์จะคั่วเป็นแบบ คั่วกะทิพร้อม
เอาคุณตามไปเรียนไปนี่
ใส่แห้งหมดละป้าป่าต้องทำที่ไหม
คือหอมจัง
อืม
โอ้อยู่บ้านสิ
กะทิเขาก็ใช้กะทิอันนี้แหละครับ ก็ได้คั่น
โอ้เออเห็นรถ
จานก็ใช้กะทิตัวนี้อยู่เลย
อืม
ไม่ต้องห่วงเลย
มากเลย
อืม
ใส่กะทิเน้นๆนะครับหนึ่งกล่องไปเลย ไม่ต้องบอกยี่ห้อดอกเขาบ่มีสปอนเซอร์ <laughs> หัวจะมันนัวนี่เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เคี่ยวแล้ว
แต่
เดี๋ยวเคี่ยวให้หอมจักหน่อย นะ แม่หอมอีหลี นี่ครับเคี่ยวเครื่องเทศให้เข้ากันก่อน นี่อาจารย์ก็เตรียมเครื่องไว้แล้ว ไก่ นี่น้องไม้สมใส่น้ำเรียบร้อย หั่นผักจักหน่อยก่อน มีดกับเขาดีแค่นั้น มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวครับ เฮ็ดกับข้าวกินเองเลยมื้อนี้ นำเสนอเดี๋ยวเอาไก่ลงก่อน เอาไก่ลง ตอนนี้ไงก็ได้ดอกยำได้เยอะเอา ไก่ลงก่อนพี่น้อง นี่เดือดแล้วเขาก็ เอาเนื้อไก่ที่ล้างไว้เรียบร้อยสะอาดสับไปเรียบร้อยแล้ว ลง เนื้อไก่ลงขัวก่อน
อยากบุบักบุบัก
เป็นตาแซ่บครับ
หอม
โอเคครับ สูตรนี้บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้พี่น้อง เพราะว่าอาจารย์จะบ่เน้นใส่ผงชูรสปานใด
หอม
อันนี้ใส่น้ำปลาแดกน้อยๆนี่อันนี้เขาก็จะคั่ว จนให้ เนื้อไก่กับ กะทิแล้วก็เครื่องเทศเครื่องแกงนี่เข้ากันก่อน แซ่บคัก พูดนะมึงหน้าตาด้วย ขออนุญาตเด้อไก่เด้อเป็นอาหารให้ลูกหลานและไก่นี่ มื้อนี้เฮ็ดแกงเดี๋ยวใส่เกียร์จักหน่อย พี่เบิ่งเกียร์อาจารย์ โอ้ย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  ใส่เกลือไปแล้ว เดี๋ยวให้เนื้อไก่ อั่วรั่วสุกจักหน่อยพี่น้อง
เป็นแซ่บนัวแซ่บ
เนื้อไก่เดี๋ยว
ฟังแต่ว่าเป็น
เตรียมดอกนี่
แต่แซ่บนั่นด้วยฟังแต่ว่า
ยังอ้วนรั่วจ้ะ
เออ
เตรียมดอกผักกัน
ใส่ที่ขาวนี่
ตัวนี้เขาไปใส่กี่หอมนี่แหละ
ผู้รอซิมก็รอซิมเลย
ผู้รอซิมเดี๋ยวรอมี ผู้ มื้อนี้ได้ กรรมการในการซิมมาหลายท่าน
ระดับโลกระดับสากล
ระดับมิริสตาคนนี้
เออ ชิมมาแล้วทั่วประเทศไทย ทั่วโลก
ร้านไปชิมเป็นยังไง เจ๊งหมด อะไรที่ปิดกิจการหมดใช่ไหม
พอกินอะไรก็แซ่บไปหมดนะ
ชิมชิมชิมว่ะแม่ค้าคนไหนเอาชิมชิมชิม
อันนี้เตรียมเครื่องไว้แล้ว นี่หน่อไม้หน่อไม้กับเฮ็ดเองนี่พี่น้องนี่ หน่อไม้เฮ็ดเองมักเองพี่น้องหน่อไม้สมแซ่บปลอดสารพิษบ่ต้องห่วงคั่นใส่เกียร์อย่างเดียวเลย นี่อันนี้ หน่อไม้
จะเป็นโรคไตจะมีแต่เกียร์อย่างเดียว
ใส่เกียร์มีแต่ใส่เกียร์อย่างเดียว
เดี๋ยวจะบอกรู้แล้วเบิ่งลักษณะแล้วมัน บอก ติดบอก
ใส่เกียร์คุณ ใส่เครื่องปรุงรสจักหน่อยนึงอย่าบอกยี่ห้อเขา ใส่น้ำปลาจักหน่อยยันมันบ่เค็มใส่เกียร์แล้วก็ใส่ยี่ห้อ บ่แซ่บให้มันหุบไปพี่น้องมื้อนี้ พูดน้องเปียงนี่กินบ่
ได้
ได้กินบ่พี่
ตอนนี้ได้กิน
หน้าหนาวครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเตาเพียงเพีย นี่บังนี่พี่น้อง
อังโลอังโลย่างดีกว่านี้
อังโลย่างดีได้นี่ พูดอ่ะ เนื้อไก่อ่ะ เนื้อไก่นุ่มๆครับหมักขวางสิมันกินนุ่มหอมเขาเนี่ยเฮ้ย ต้องห่วงกับสูตรนี่เอาไปเฮ็ดได้พี่น้องแซ่บ แต่ต้องล้างก่อนเด้อนี่อันนี้ล้างแล้วอ่ะล้างไก่เรียบร้อยแล้วก็ล้างหน่อไม้สมเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวรอกัน รอเวลา
รอเวลาครับ
ตอนนี้ก็ปรุงรสได้ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวซิมมันกันเด้อ
ความดันขึ้นแล้วว่า
เพราะว่าโตคอยที่เป่าเอเน่มาเอเน่
บุย นัว
เฮ้ยดีแต่วิ ซิมมือนี่ซิมมือนี่
อื
เป็นยังไง
ม
เรื่องพอดี
เฮ้ยแซ่บอีกแล้ว
มีกี่ล้อ ก็โกโก้
พอดีบ่
พอดี
พอดีแล้วเนาะเดี๋ยวรอเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้อง
อร่อยจริง
ตัวนี้แหละตัวพริกของงานเฮ็ดเอง
เอาไม่สุก
ต้องพูดถึงความอร่อย กินเบิดหมู่บ้านพุ่นแหละเฮ็ดหลายปานนี้พี่น้อง
ไม่บอกสูตรแล้วแล้วมองสูตรนะ
ของสูตร บอกสูตรบ่ได้เด้นี่
มองสูตร
ของสูตรของสูตร เบิ่งแต่ในคลิปกับพ่อพี่น้อง สูตรเด็ดสูตรเด็ด หน่อไม้สมบ่ต้องห่วงสูตรนี้เฮ็ดเอง เฮ็ดเองทุกอย่างบ่เห็นนะไก่ นี่เครื่องแกงก็ตำเองพี่น้อง เครื่องแกงเผ็ดล่ะพี่น้องถ้าใครบ่ตำเองก็ หาเครื่องแกงเผ็ดมาใส่ นี่ เนื้อเน้นๆนี่พี่น้องเพีย นี่ ไปแกงไปงานบุญงานหนิงได้ นี่เด้อนี่เด้อมาเลยนี่เดี๋ยวอัน ไผมากกี่เฮ็ดให้กินพี่น้อง มากินอยู่สำนักอาจารย์ก็ได้นี่ กำลังแซ่บนี่ ใส่หน่อไม้ส้มเข้าไปเรียบร้อยแกงไก่ แกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้ดองพี่น้องสูตรได้นี่ แกงไก่ แกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้ดองมันจะมีสองแบบครับแกงใส่กะทิกับว่าแกงใส่กะทิ ใส่กะทิกับอื่นไทยหน่อยนึง เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดือดนี่เบิ้งไกลๆเลย เดือดเรียบร้อยแล้วครับที่นี่กะจิใส่ ผักอะไรแบบที่นี่ ใส่ผักลงไป เบิ้งเปีย ฝีมืออีหลีเนาะพี่น้องนี่เนาะแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง หลังจากนี้กะจิ ตักใส่ถ้วยไปลองซิมมือกัน พูดนะ
สีสัน
น่ากินบ่ ฝีมือ เบิ่งเสียงเดียด พูดนะ เอา
บักบุบัก เนี่ย ผู้รอซิม <laughs> ผู้รอซิม
นี่มากินกันเด้อพี่น้อง ก็ต้อง เสียบเป็นแต่เสียบครับว่ะ เอาละทั้งนี้ก็พอเอาผักจังหน่อย เดี๋ยวให้เดือดจังหน่อยพอเห็นมันเปื่อย นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วหยิบซิมตัวแทนซิมให้เบิ่งกัน สุดยอดเลย ซิมมาเหมือนกัน
อื้อหือ
ฮอนฮอนโอ้ลวกดินลวกดิน
<laughs>
น้องใหม่พอดีเลย
อ่ำ
มาแล้วพอดี
นะผู้คนเดินนะเก็บนะ
ตอนกลางมันมีนะ แซ่บครับ
เอาละเด้อพี่น้อง กินก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> หิวข้าวแล้ว
อร่อยนะพี่น้อง อีกก็ได้ไหม แซ่บดี หยุดไปเลยแล้ว ลาไปกันพี่น้องสำนีกันเด้อแซ่บครับ
ครับ